สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะครับ ช่วงเย็นๆว่าจะลองมาตีหมึกเล่นนะครับที่ ไอ อะไรนะ หลังลงหลังโรงกัดเอสโซ่แหละฉบังนะครับปรากฏว่า ลมอย่างแรงเลยครับคุณผู้ชมครับ ลมขึ้นแรงนะผมตีไม่น่าได้นะครับผม นะครับดูบรรยากาศกันก่อนก็ได้ครับตอนนี้นะครับ อันนี้คือฝั่งชายหาดนะครับชายหาด ข้างหลังโรงกัดเอสโซ่นะครับคุณผู้ชมน้ำนี่ คลื่นนี่อย่างอย่างแรงเลยนะ นะครับ ถ้ามีตัวก็น่าจะเป็นหมึกใหญ่นะคุณผู้ชม แล้วฝั่งนู้นก็โอ้โห เดี๋ยวลองโยนไหมล่ะเดี๋ยวลองโยนเล่นไหมล่ะ ฮะลองโยนได้นะเนี่ย น้ำก็อย่างแรงเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ นะหลังโรงกัดเอสโซ่นะครับนี่ครับ คลื่นลมอย่างแรงนะครับคุณผู้ชมนะ เห็นไหม นี่ นี่ยังไง นี่คือบรรยากาศนะครับหลังโรงกัดเอสโซ่ของเรานะครับนี่ดูธงสะบัดนะครับธงแดงสะบัดปลิวว่อนเลย ครับนี่ครับ นะครับผม หรือจะเดินเล่นล่ะครับเดินงมหอยเล่นไหมล่ะ เนี่ย <laughs> มีหอยไหม ฮะ เอาเอาโยมาตีเล่นไหมลองไหม ไม่ต้องลองก็ได้มั้งดู ดูแล้วน่าจะแรงนะครับเนี่ยน่าจะไม่ได้ตัวหรอกขึ้นขนาดนี้นะครับเซนเซนไม่น่าจะมีหรอก นะครับผม บรรยากาศหลังโรงกัดเอสโซ่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นะเดี๋ยวเราเดินไปข้างในดีกว่าไปเผื่อมีอะไรเด็ดๆให้ดูนะครับไป เอาคันไว้ให้รถแหละไม่ต้องเอามาหรอกคันนะครับ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราเดินข้างบนบนนี้เลยนะครับ ลมแรงนะครับคุณผู้ชมคลื่นอย่างแรงนะครับนี่ เดี๋ยวลองไปดูข้างในกันนะครับ เสียงลม โบกเลยนะ ตีไม่ได้หรอกเงี้ยลมแรงจัด เขามาเก็บอะไรกันไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปดูสิ ตอนแรกไป ตอนแรกก็ไปฝั่งสุดทางลักสุดทางลักมานะครับคุณผู้ชม แรงเหมือนกันนะครับแรงเหมือนกัน แรงมากครับลมแรงมาก ก็เลยลองมาฝั่งนี้ดู ก็แรงเหมือนกันนะครับผม ถ้าลมนิ่งๆน่าจะดีนะครับแถวนี้ หรือจะลองเอามาโยนเล่นแต่น้ำมันขุ่นหน่อยไม่น่ามีตัวหรอก เสียเวลาเปล่า นะครับ นี่ ตรงนี้เคยได้ตัวอยู่นะครับ ตรงนี้เคยได้ตัวได้หมึกอยู่สองสามตัวมั้งอะไรเงี้ย ดูดิ ดูคลื่นดิดู คลื่นแรงมากครับ คลื่นอย่างแรงเลยนะครับ ไม่น่าได้หรอกแบบนี้นะครับผม ดูครับ ถือว่าเป็นหมายที่สวยนะครับแถวนี้นะครับผม ถ้าน้ำดีๆลมดีๆหน่อยอ่ะ ตีได้ยาวถึงนู่นเลยนะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไปได้นะครับฝั่งนู่นไปเดินเลาะเลาะข้าม ข้ามใต้สะพานตรงนู้นแล้วก็เดินเลาะไปฝั่งโน้นครับแต่ผมยังไม่เคยไปนะครับแต่มีน้าๆเคยไปอยู่เคยดูคลิปอยู่นะครับ นี่น่าจะ มาจับหอยกันแล้วมั้ง นะ ไปดูไหม ดูหน่อยไหม นะ ชาวบ้านก็จะมาแบบ งมหอยนะครับจับหอยจับอะไรอย่างเงี้ยครับ ลงไหมไม่ลงหรอกมั้ง <laughs> ไม่ลงหรอก แต่ไปฝั่งโน้นดีกว่า ไม่น่าลงแล้วครับ อันนี้ก็คือพามาดูบรรยากาศนะครับผม ที่หลังโรงกลั่นเอสโซ่นะครับ นะ โอ้คลื่นอย่างแรงครับผมคลื่นแรง ตรงนู้นเกาะสีชังนะครับคุณผู้ชม เกาะสีชังอยู่ฝั่งนู้น ไม่น่าได้ครับ เออ คลื่นแรงจริง ลมก็แรงครับแต่ว่าไม่ถ้าคลื่นแบบนี้ก็ตีได้อยู่นะทุกคน แต่ไอ้ลมนี่สิครับลมมันแรง ลมมาอย่างแรงเลย ครับ นี่ก็จะเป็นหมายหมายปลานะครับนี่ครับทำเขาทำไปเอาไว้ตั้งคันตกปลานะครับนี่ครับ ไม่ได้มานานแล้วครับ เส้นนี้นะครับคุณผู้ชม นะ ไม่ได้มานานแล้วนะน่าจะ เกือบปีแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้มานะครับตรงเนี้ย นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูน่าจะ ประมาณนี้ไม่ได้ตกให้ดูหรอกอุ้ยยังไง ยังไงคุณผู้ชมดูความแรงของน้ำนะ ดูความแรงนะครับ ผมไม่ได้ตกให้ดูนะครับเรามาถ่าย ถ่ายลมถ่ายคลื่นให้ดูก่อนนะครับเผื่อน้าๆคนไหนที่คิดถึงบรรยากาศตกหมึกนะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับไปหมายไหนก็จะถ่ายหมายนั้นให้ดูนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ กลางคืนกลางค่ำกลางคืนก็มาได้ครับมากันเป็นกลุ่มหน่อยนะครับผมก็มันค่อนข้างเปลี่ยวอันตรายหน่อยครับคุณผู้ชมครับ มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะนั่งจิบเหล้าจิบเบียร์นะครับแถวนี้ก็สนุกเลยนะครับ คุณผู้ชม อ่านี่ครับวาดวาดให้ดูแพนกล้องให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ นะสวยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมแต่น้ำมันแรงไปหน่อยนะครับ นะ โอเคนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปหาที่ใหม่ก่อน เผื่อมีที่ใหม่ตีเล่นนะครับผม โอเค ให้ดูบรรยากาศเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ